สาว <laughs> มาเดินเล่นที่สยามกันนี่สยามเซ็น สยามสตรีท ที่นี่วัยรุ่นเขาชอบเดินเล่นกันมากนะ อันนี้โลโก้ของ เอ เอส นี่ <laughs> หัวใจ เดี๋ยวนี้เขาจะมีตกแต่งต้นคริสต์มาสอะไรพวกนี้ ช่วงเทศกาลคริสต์มาส กับช่วงปีใหม่ เสือเสือพ่นไฟโอ้โหเสือพ่นไฟ
จะเข้าสยามผิดไหม
เสือพ่นไฟคอฟฟี่โอ้โหน่าไปลองเลยอ่ะ อย่าไปกินเสือพ่นไฟ เอ ไอ เอส สยามแต่เขียวสวยเลย อันนี้ของ True นะ เฮ้ยเราไปเดินหาสาวไหม <laughs> เดินหาสาว
Gonna keep that positive mindset.
น่ารักมาก
I like this street drink.
มาเดินหาสาว โอ้มีคู่แล้ว เชสเตอร์กิล นี่ หรืออยากทักทายเมื่อกี้สาว <laughs> สาวเดินชน มีร้าน เสื้อนะ ตรีมคริสต์มาส มันน่ารักมากดูดิ
วันนี้นะคะจะถึงที่สามสิบธันวาคมสองชั่วโมงนะคะ
นี่น่ารักมาก
ไอเทมพิเศษค่ะ
นี่น่ารักมาก
และลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในนะคะวันนี้ใครที่อยากจะซื้อสินค้า
สาวเพียบ
นะคะมาได้เลยส่วนตัวเจ๊แล้วก็ดี และวันนี้แบรนด์ของพี่เองนะก็จะมีกลุ่ม Limited Edition เป็น บี Hydra อ่าไฮไฮดรานะคะลิปโอยตอนนี้จะเหลือสองสีนะลูกค้า ก็ต้องบอกเลยว่าอะไรหมดก็คือจบแล้วนะคะ ให้เป็นของขวัญตัวเองนะสำหรับสินค้าดีมีคุณภาพก่อนปีใหม่นี้นะคะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนเครื่องสำอางก็มาลองได้นะคะ
ชมพูชมพู อันนี้จะเป็นข้างใน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเดิน แต่คนเต็มเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในโลกอะ <laughs> จึ๊บจึ๊บนี่ สาวรุ่นใหม่มาเพียบ สาวน้อย โอ้ มีแฟนไปแล้ว โอ้ เสียดายจัง <laughs> เสียดายจัง ก็จำกัดน้ำหนัก แปดสิบ ที่นั่ง แปดสิบ กิโลกรัมต่อที่นั่ง ก็น่ามาเที่ยวนะ ทางเนี้ย ทางเนี้ย <laughs> มาเที่ยวกินของกินแบบ ของร้านดังร้านอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องไปไกลถึงบรรทัดทองอะไร หรือเยาวราชอย่างเงี้ย หา ก็มาหาของกินอร่อยๆที่นี่ก็ได้ สยามวัยรุ่นเดินเยอะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่นุ๊กขออนุญาตไปถ่ายรูป เซลฟี่กันก่อนนะ เดี๋ยวพี่นุ๊กขออนุญาตถ่าย ถ่าย ถ่ายรูปเซลฟี่ลงเฟซส่วนตัวของพี่นุ๊กก่อน เดี๋ยวจบห้านาทีค่อยว่ากันใหม่ อ่ะ เดี๋ยวขอไปถ่ายเซลฟี่ก่อนนะครับ นี่ มาเดินเล่นบนนี้กันมา อันนี้จะเป็นโซนขายของนะครับ นี่ ด้านบนน่าจะมี หรือไม่ก็ฝั่งตรงข้ามน่าจะมีดนตรีแสดงสด นี่ทริปคริสต์มาส แล้วก็ Happy New Year
คนถ่ายรูปอยู่ไหมตอนนี้
น่าจะฝั่งนู้นมีดนตรีสด
แต่ว่ามันเป็นจำมันสามารถดึงกลับได้เหมือนกันแกจำ
นี่มีเสื้อผ้าสวยๆ นี่เสื้อผ้าสวยมาก เสื้อผ้าสวยมาก อันนี้อยู่เดินบนห้างแล้วนะ นี่นี่นี่ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูล ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลบ้าง ใน ในนี้ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลบ้าง นี่เห็นไหม ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูล ยกมือขึ้น ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็มาร้านนี้นะได้เลยนะ เนี่ย นี่ นี่ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็มาได้เลย นี่ลิเวอร์พูล นี่ อันนี้ บูธเสื้อผ้ากีฬา คาเฟ่อเมซอนก็มีโอ้มีเยอะจัง เยอะเป็น ผ่านเลยนะเนี่ย สยามสแควร์ นี่สยามสแควร์ มีคาเฟ่อเมซอนอุ้ยเยอะมากเลย อ่ะไป อ่ะให้ดูประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเดินเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปเดินเล่นก่อน อันนี้ร้านสตาร์บัค นี่ ก็เดินมาทุกตรอกทุกซอย นิโกแอน เสื้อผ้า นี่ดูด้านล่าง สาว โล่ง <laughs> โอ้ยกระเป๋าสวยเดี๋ยวดูดิเฮ้เฮ้กระเป๋าสวย กระเป๋าแบรนด์เนม นี่เป็นด้านล่างนะ นี่ชั้นสอง จะประมาณนี้ ถือว่าก็น่ามาเดินเหมือนกันนะ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ อ่ะเท่านี้แหละ ที่เหลือก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวพักก่อน เค เอฟ ซี อันนี้ชั้นสามนะ ร้านก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้อันนี้ดูโล่งนะ มีร้าน ให้ดูด้วย เย่ ยำยำแซ่บ ยำแซ่บมานี่มาล่า <laughs> ดู เวลเฮลคอฟฟี่น่าทานมาก
ยาย้อยยาย้อยยาย้อย
น่ารักมาก <laughs> อ่ะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวพักก่อนนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ร้านทาเคราเมนทาเคสึชั้นสี่นะครับอีสั่งราเมนมาหนึ่ง ถ้วยนะครับนี่หิวมากๆเลย นี่ แวะมากันได้นะครับชั้นสี่สยามสแควร์นะครับ นี่ โหน่ากินมากอะดูดิ โอ้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนหิวละ มีน้ำเปล่ามั้ง นี่ อร่อยมากๆอ่าอิ่มแล้วนะครับกับร้านราเมน ทาเกสึนะครับก็มาที่นี่กันได้นะครับราเมนอร่อยมากๆของเขาดีจริงๆนี่ มีร้าน ที่สยามสแควร์ชั้นสี่นะสยามสแควร์ชั้นสี่นะ นี่ราเมนเขาอร่อยมากเยี่ยมไปเลยสุดยอดโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋ว โอโตยะโอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นก็เยอะเหมือนกันนะชั้นเนี้ยชั้นสี่เนี่ย ร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมาก ในร้าน คัตสึยะ เค เอฟ ซี ก็อยู่ตรงนู้น อ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินเล่นก่อนนะครับ เดินมาดูชั้นห้าบางนี่ก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะนะเดี๋ยวดูร้านดูดีสยามอยู่นี่ <laughs> อาหารไทยอาหารก๋วยเตี๋ยวยำเนี่ยโอ้โห น่าลองมากๆดูดีสยาม Wisdom เดี๋ยวไปดูวิวด้านนอกกัน อันนี้ร้าน Wisdom นะครับ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น โอ้ร้านโอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากเลย ก็น่าลองเหมือนกันนะ นี่ดูด้านล่าง นี่ด้านล่าง feel เหมือนมาญี่ปุ่น ถ้าใครได้แวะมาสยามนะ ถ้าแถวเนี้ย feel เหมือนคล้ายๆมาเที่ยวญี่ปุ่นนะ <laughs> ญี่ปุ่นในเมืองไทย <laughs> อ่ะให้ดู โอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากนะอืม ใครเป็นสายอาหารญี่ปุ่นนี้ต้องจัดต้องจัดเลยที่นี่สบายใจมาก อันนี้ร้านมาล่าฮอตเกิร์ล จากกิมซอง มีบริมีไลน์แมนส่งให้ด้วย ชั้นหกนี่ก็ประมาณนี้นะก็จะไม่ดูอะไรมากนะ ดูถึงชั้นห้านี่แหละ โอ้นี่ก็ร้านอาหารญี่ปุ่นนะ ซิชิเซนซึบะ นี่ มากัน อันนี้ร้านอาหารเซน นี่ มากันได้ชั้นห้า อาหารญี่ปุ่นเยอะมาก แต่แต่ร้านเซนน่าจะมีทุกสาขาทุกจังหวัดนั่นแหละ น่าจะจำไม่ผิดนะ อืม อันนี้ก็ร้านอาหาร นะนี่ โคอัน ตกภาษา ตกภาษาต่างประเทศ นี่ ก็ประมาณนี้นะร้านอาหารญี่ปุ่นก็เยอะมากนะชั้นห้าสยามเซ็นสยามเซ็นเตอร์ อันนี้ร้านเทนเทน เทนเทนชาบู สุกี้มาล่าชาบูพร้อมเลยร้านเทนร้านเทนเทนจัดให้ชาบูสีสีหมีออนเซ็น ชาบูสีสี หมีออนเซ็น ไคโยชิ นี่บุฟเฟ่พร้อมบุฟเฟ่ญี่ปุ่นพร้อมเลย เข้าไปแวะกินกันได้นี่ เอ็ม เค ก็อยู่เหมือนเดิม บาร์บีคิวพลาซ่าเขาไม่ได้เห็นนานแล้วนะเนี่ยบาร์บีคิวพลาซ่า นี่เดี๋ยวดูด้านล่าง เห็นไหมนี่ อ้าวจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพี่นกขอไปเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ